มีถือมีบอลแล้วเอียงก็ได้ อ่า ได้ไปละสามตัวสี่ตัวครับผมอยู่บนบ้าน อ่าเดี๋ยวมา อย่ามึงอีกก็มันได้เพิ่มเนาะ นั่นมันมีเสียงนี่พี่น้องนั่น นั่น อ่ามีตัวอีกพี่น้องว่าไงได้ไปอีกแล้วไอ้ ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว จ้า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 ลังมานี่ จ้าจ้าเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี่ โดนบ่โดนว่ากันไปโลดผมว่ากันไปเลย อยากให้บอกน้ำกันเนาะพี่น้องเฮา อย่าว่ามันโดนเด้อย่าว่ามันนานเด้ เว้ย อู้น่ะตัวมันน่ะตัวมันอยู่ข้างในน่ะ ออกมาออกมา ออกมาแล้วพี่น้องเฮานั่น นั่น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  อุ้ย เรียบร้อย ตัวเดียวบัว อุ้ยตัวเดียวตัวเดียวเป็นสองสี่ สองตัวเป็นสี่ตัวพอดีพี่น้อง เป็นสี่ตัวเป็นสี่ตัว เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นบ้านดีกว่านี้นี่ สิพายามไปนี่นะก็ขึ้นไปเอาเงินให้ลูกกับผมลูกสิไปโรงเรียนแล้วคือสวยเหรอ เจ็ดโมงกว่าแล้ว ตัวนี้ก็ง่ายๆครับผมเทเอาแล้วครับ ปิดผาเลย เทเลยกับปิดผาเลยได้นี่ง่ายๆเลย นานมันมีนะ มันต้องมีสักวันของก๊อตบ้างนะนะ เอาสิ มันต้องมีสักวันของก๊อตบ้าง นี่เราวิธีใช้ก็ได้ มันจะใช้ง่ายกว่าบางร้านอันหนาวผมนี่ครับพี่น้อง ใช้ง่ายกว่าบางร้านอันหนาวผมนี่ เออ ใช้ง่ายกว่าอยู่ เพราะมันเป็นกระติกนะครับเนาะจับจุ่มหลดดินี่นี่นี่เห็นตัวก้นกระดอบอยู่นี่แต่ว่าบางมันกันนี่มันเอียงเด้ มันเอียงมันเอียงมันเอียงว่างันนี่ เออมันเอียง มันเอียง บางวันมันเอียงแสดงมันถือสิครับ บางนี่บ่เอียงบ่ถือเนี่ยบ่ สองบ่ถือครับพี่น้องเขาฮะเดี๋ยวจะว่ากันสนั่นบ่ถือก็บ่ว่ากัน โอ้อาจารย์ลันบ่เว้ย